สวัสดีค่ะ Horo with Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วจ้า รอบนี้มาพร้อมกับดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอังคารแล้วจ้า จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ห้า นะ ถึง สิบเอ็ด เดือนธันวาคมจ้ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ดวงจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่า จะมีอะไรให้ต้องระวังไหม หรือมีโชคมีลาภกับเขาบ้างหรือเปล่า หรือต้องเอาต้องคอยดูแลร่างกายอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน จะดู ห้า เรื่องเหมือนเดิมนะ คือการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภจ้า โอเค เดี๋ยวต่อไปอาจจะต้องมีแยกดูความรักให้เป็นคลิปแบบแยกเลย เพราะว่าจะได้ดูให้ละเอียดหน่อย เหมือนกับมีคอม คอมเมนต์หลังไมค์มาว่า อยากให้ดูความรักแบบแยกออกไปเลย จะได้แบ่งเป็นแบบโสดกับมีคู่ชัดๆ เน้นๆ <laughs> บางคน บางคนอยากได้อย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตดูรวมกันไปก่อนนะ เพราะว่าเป็นดวงรายสัปดาห์นะ ก็โอเค ขอประมาณนี้ไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ขอที่เรื่องงาน เรื่องงานก่อนคนเกิดวันอังคาร จะเป็นไงบ้างเนาะ เรื่องการงาน อ๋อ คนเกิดวันอังคารนะ บอกเลยว่าช่วงต้นสัปดาห์เป็นช่วงที่ดีมากนะ ถ้าหากใครเนี่ยอยากเจรจาขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานจากผู้ใหญ่หรือจากใครก็ตาม หรือต้องมีการเจรจา ช่วงนี้จะเหมาะมากในการไปพูดคุย แต่คุณอย่าลืมนะ ยิ่งถ้าหากใครมีการพบปะกับลูกค้า หรือต้องไปคุยกับลูกค้าเนี่ย ให้มีของขวัญ ให้มีของกำนัลไปด้วย ถ้าหากคุณรู้ว่าอีกฝ่ายชอบอะไร ซื้อสิ่งนั้นไปเป็นของขวัญ เป็นของกำนัล แล้วการเจรจาในเรื่องงานของคุณจะราบรื่นนะ มีของฝากติดไม้ติดมือไปนิดนึง ให้ลูกค้า ให้ผู้ใหญ่ ให้คนที่คุณต้องดีลงานด้วย หรือแม้แต่ให้เพื่อนร่วมงานก็ตามนะ เหมือนแสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย แล้วเขาจะประทับใจ แล้วมันจะดีต่อตัวงานของคุณนะ อย่างน้อยบรรยากาศในการทำงานมันจะ smooth ขึ้น อ่า อันนี้ลอง ลองดูนะ อ่า แต่ว่าคราวนี้ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยมันจะเครียด มีปัญหาเข้ามาให้แก้ไข แต่ว่าคุณรู้สึกว่ามัน มันยังแก้ไม่ได้ ปัญหาเรื่องงานบางอย่างคุณรู้สึกมันใหญ่เกินตัวคุณ แล้วมันต้องคุยกับหลายฝ่ายมาก หรือแม้แต่มันบางครั้งมันเป็นปัญหาที่ต้องเกี่ยวโยงไปถึงระดับ ระดับหัวหน้า ระดับหัวหน้างานของคุณ หรือคนที่ตำแหน่งสูงกว่าคุณ คุณยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในช่วงนี้ต้องอยู่เฉยๆก่อน แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เท่าที่ดูเนี่ย เดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์ปัญหาทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขและ อ่า เดี๋ยวต้องมีคนหรือตัวคุณนี่แหละ ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะได้รับมอบหมายอำนาจหน้าที่อะไรเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะจัดการเรื่องงานหรือแก้ปัญหานี้ให้เสร็จสิ้นลงไปได้นะ หรือถ้าหากใครเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยบอกเลยว่าช่วงกลางสัปดาห์เป็นช่วงที่เงียบ แต่ปลายสัปดาห์เนี่ยจะโอเคขึ้น แอบเปิดเพิ่มให้อีกหนึ่งใบ ใช่ แล้วพอจะเริ่มสัปดาห์หน้าเนี่ย The Sun ขึ้นเลยนะจ๊ะ รุ่งโรจน์เรื่องนี้มากๆในเรื่องการงาน คือทำอะไรก็ค่อนข้างจะสำเร็จ ระวังแค่ช่วงเดียวคือช่วงกลางสัปดาห์เท่านั้นนะ แต่มันเป็นปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้คุณอย่าไปเครียดมาก เดี๋ยวพอถึงเวลามันจะคลี่คลายของมัน แล้วก็ถึงตอนนั้นคุณ คุณจัดการอะไรได้คุณค่อยจัดการ ถ้าหากมันยังจัดการไม่ได้ให้ปล่อยวางไปก่อน เพราะฉะนั้นไม่งั้นนะเครียดตายเลย โอเค เรื่องงานผ่านเนาะ เรามาดูเรื่องการเงิน การ อ่า การเงินคนเกิดวันอังคาร พูดไปพูดมาลิ้นจะพันกันแล้วจ้า โอ้โห คนเกิดวันอังคารการ เอ้ย การเงินเหนื่อย เห็นแล้วเหนื่อยนิดนึง การเงินเนี่ยช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยยังมี มี มีเงินใช้ แต่ว่าก็อาจจะต้องมีการเสียไป ถ้าไพ่ ไพ่ใบนี้ขึ้นมามันจะมีสองกรณี คือ หนึ่ง คุณเป็นฝ่ายไปให้เขา สอง เขาเป็นฝ่ายมาให้คุณ เออ แต่ที่แน่ๆมันจะต้องมีการรับการให้เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามา ยังมีการรับการให้เกิดขึ้นได้แสดงว่าเงินมันหมุน มันมีความคล่องตัว มันมีความโฟลว์ หรือไพ่อาจจะอยากแนะนำว่าช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย คุณทำบุญอีกสักนิดนึงได้ไหม ช่วยกับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก หรือคนที่เขาไม่มี หรือว่าคนที่เขามาขออะไรแบบเนี้ย เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ทำไป มันจะทำให้เหมือนคล้ายๆ แก้เคล็ด แก้อะไรให้คุณได้ เหมือนกับอะไรที่มันติดขัดเนี่ย มันจะได้ โฟลว์ มันจะได้ไม่ติดขัด ไม่ได้จะ มันจะได้ไม่ติดขัด เออ มันจะได้ไม่ติดขัดนะ ให้ลองดูนะ แล้วก็ไพ่เตือนว่าเวลาให้เนี่ย ให้ดูความเหมาะสม ความเหมาะสม ความยุติธรรมเป็นหลัก แล้วจะไม่มีปัญหาตามมานะจ๊ะ เห็นมีตาชั่งอยู่ในมือด้วย เห็นไหม อ่ะ แต่คราวนี้ที่น่าเป็นห่วงกลางสัปดาห์ ตีกันเชียว เรื่องเงินเงินทองทองนี่ตีกันหนักหนาสาหัสมาก ไม่ตีกับตัวเองก็ตีกับรอบด้านค่ะ บางทีเคยเห็นไหมแบบถกเถียงกันว่าในการใช้เงินอะ ถกเถียงเรื่องการใช้เงินอะ กับคนในครอบครัวมั่ง กับเพื่อนมั่ง เฮ้ย ใช้อันนั้นสิ จ่ายอันนู้นสิ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า เลือก แล้วก็กลายเป็นแบบทะเลาะกันว่า เฮ้ย ทำไมไม่ใช้อย่างนั้น ทำไมไม่ใช้อย่างนี้ เฮ้ย เก็บอันนั้นไว้ไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้คุ้มค่ากว่านะ โอ้ เถียงกันสนุกสนาน แต่แอบรำคาญอะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าหากยังเถียงเรื่องเงินเงินทองทองกันได้อย่างนี้นะ แสดงว่ามันยังมีเงินให้ ให้ ให้เป็นประเด็นในการเถียงไง เออ ยังถือว่าดี อ่ะ แต่คราวเนี้ยมันจะน่ารำคาญใจหน่อยเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายก็ผ่านนะ เออ พอปลายสัปดาห์เนี่ย The Chariot ขึ้นผู้บังคับการ อ่ะ จะเริ่มตัดสินใจได้แล้ว อีก อีกอย่างนึงเนี่ย การเงินของคุณนะบางทีนะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองเข้าไปควบคุมดูแล จะมีคนเข้ามาควบคุมดูแลเรื่องการเงินให้คุณนะ เออ ในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย แต่เหมือนไพ่ขึ้นว่ามันจะต้องมีการควบคุมดูแลแล้วล่ะ ว่า ไอ้เรื่องรายรับรายจ่ายของคุณเนี่ยมัน balance กันไหม หรือควรจะตัดทอนอันไหนเพิ่มอันไหนคุณจะได้มานั่งแก้ไขในช่วงปลายสัปดาห์แบบ มานั่งเปิดบัญชีตัวเองจนแบบปวดกระบาลได้เลยอะว่าโอ๊ยจ่ายไปค่าอะไรบ้างวะแล้วต้องจำกัดอะไรบ้างวะอันไหนควรตัดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมานั่งดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอบเปิดเพิ่มได้หนึ่งถ้วยขึ้นมาแสดงว่าการเงินพอพ้นสัปดาห์นี้ไปค่อนข้างดีนะน่าจะช่วงเข้าสัปดาห์หน้านั่นแหละเออการเงินเริ่มดีแล้วน่าจะขึ้นแบบสัปดาห์ใหม่แล้วการเงินเริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเกินไปนะจ๊ะ โอเค ผ่านเรื่องการเงินเรามาดูเรื่องความรักกัน ความรักคนเกิดวันอังคารจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหไพ่พระฤาษีขึ้น เหมือนกับเอ้ยความจริงขึ้นอย่างนี้ดีนะเหมือนไพ่ต้องการจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่เป็นโสดหรือว่าคุณจะมีคู่ก็ตามความรักของคุณเหมือนคุณมีสติมีปัญญามีความคิดอ่านที่แบบ ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เลยทำให้ความรักของคุณในสัปดาห์นี้ ค่อนข้าง smooth อ่ะค่อนข้างไปได้ค่อนข้างดีไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่ก็ตามนะถ้าคนโสดก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขคือไม่ได้เดือดร้อนก็ทำงานหาเงินใช้ชีวิต happy อยู่กับครอบครัวบางคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว อ่าบางคนอยู่กับเพื่อนไป hang out กับเพื่อนบางคนอยู่อยู่กับพี่กับน้องแล้วมีความสุขอ่ะใช้ชีวิตชิลๆของตัวเองไปก็มีความสุขนี้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยในเรื่องความรักเพราะว่ามีความรักจากครอบครัวจากเพื่อนจากอะไร support หัวใจดีอยู่แล้วเลยไม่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 เหงาด้วยนะสบายเป็นสัปดาห์ที่ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างสบายมากหรือแม้แต่กระทั่งคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วหรือมีครอบครัว ทั้งหมดทั้งมวลที่ขึ้นมาเนี้ยคือบ่งบอกเลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปจนจนถึงปลายสัปดาห์เนี่ยความรักของคุณค่อนข้างดีมากไม่ค่อยมีอะไรให้ต้องเป็นกังวล แต่ไพ่แอบเตือนนิดนึง นะ เออว่า เหมือนให้คุณมีความเด็ดเดี่ยวอะไรบางอย่างก็ไม่รู้แหละในในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยว แล้วมันจะโอเคขึ้นให้มีความเป็นผู้นำมากขึ้นให้มีความมั่นใจในความสัมพันธ์ในอะไรบางอย่างเนี่ยที่คุณกับคู่ของคุณหรือคนในครอบครัวเนี่ย แล้วมันจะดีขึ้นให้มีความไว้วางใจมีความเหมือนกับ มั่นใจมั่นคงอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะดีเอออีกอย่างไพ่พระฤาษีมีขึ้นตั้งแต่ใบแรกแบบนี้เหมือน ให้อยู่ในกรอบของความดีงามอืมใช่ แล้วก็พยายามใช้ สติใช้ปัญญาในการนำทางในเรื่องความรัก เอ่ออะไรที่ถูกต้อง ก็ทำอันไหนไม่ควรไม่ถูกต้องก็อย่าไปทำเท่านั้นเองแล้วความรักของคุณจะสวยงามราบรื่นแน่นอนสัปดาห์นี้ไม่มีปัญหานะจ๊ะแต่ไพ่สวยทุกใบในเรื่องตำแหน่งความรักมันไม่ต้องกังวล โอเคต่อไปสุขภาพ สุขภาพสุขภาพสุขภาพ โอ้ สุขภาพ สุขภาพถือว่าดีมากนะ แต่คราวนี้เหมือนกับ ถึงบอกดีมากก็จริง แต่ไพ่ก็แอบเตือนให้ระวังเรื่องการดื่มการกินในช่วงต้นสัปดาห์หน่อย ระวังช่วง ช่วงต้นสัปดาห์มีสิทธิ์จะท้องอืดท้องเฟ้อได้เยอะ เออ ปวดท้องแก๊สในกระเพาะกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้ให้ระวังนิดนึง แต่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก กับช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยไพ่เหมือนกับว่าให้ระมัดระวังตัวเองหน่อย เวลาจะทำอะไร ให้มีสติให้มาก อย่ารีบร้อน เออ เพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหาตามมา เหมือนไพ่ไม่บอกนะว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรไม่บอก ไพ่แค่ว่าให้เก็บเหมือนกับเก็บอาการน่ะ เก็บไม้เก็บมือ เก็บสำรวมอะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะดีต่อสุขภาพของคุณ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องสำรวม บาง บางคนกระโดกกระเดกหรือไงก็ไม่ทราบ หรือบางคนทำอะไรรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะผิดพลาดหรือว่าตกบันดงตกบันไดทะ เหมือนถลายไปกับพื้นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ คือไพ่ไม่ได้บอก ไพ่บอกแค่ว่าให้ระวังเนื้อระวังตัวเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงแล้วจะดีต่อสุขภาพของคุณนะจ๊ะ อ่า กับอีกอย่างช่วงปลายสัปดาห์เลย คือสุขภาพดีมาก บางคนมีการมองหาวิธีที่จะดูแลสุขภาพแบบใหม่ๆ <laughs> ด้วยนะ หรือบางคนก็เจอแล้วว่า เอ้ย ใช้วิธีนี้ในการดูแลสุขภาพหรือออกกำลังกายแล้วมันเหมาะกับเราแฮะ เอ้ย แต่มันก็เริ่มเบื่อแล้ว เรามีวิธีอื่นอีกบ้างไหม อะไรอย่างนี้ หรือบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแบบแผนการใช้ชีวิตในการดูแลตัวเอง ก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนเทรนเนอร์หรือเปล่า ถ้าหากใครที่สายฟิตเนส ไปฟิตเนสบ่อยๆ หรือบางคนก็เปลี่ยน คล้ายๆ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนโค้ชที่คอยดูแลรับผิดชอบเรื่องอาหารการกิน เขาเรียกโค้ชหรือเปล่า เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ แต่คนที่คอยดูแลเรื่องอาหารการกิน หรือมีการปรับเปลี่ยนวิธีกิน อะไรแบบเนี้ย ในการดูแลร่างกายสุขภาพของคุณ มองหาวิธีการใหม่ๆ เออ แต่ถามว่าดีไหมดี มันจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจในการออกกำลังกายหรือการกินอาหารหรือการดูแลตัวเองไง อ่ะ โอเคเรียบร้อยของคนเกิดวันอังคาร ไม่สิ เหลืออีกเรื่องนึงใช่ไหม อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวต้องเหลือโชคลาภนะ ไอเราก็นี่ข้าม ข้ามไปนู่น อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้คนเกิดวันอังคารโชคลาภใช่ไหม ดูสิ เปิดไปเปิดมางงเลย อ่ะ โอเค โชคลาภคนเกิดวันอังคารจะมีหรือเปล่า เป็นอย่างไร อุ๊ย โชคลาภดีมาก คนเกิดวันอังคาร โชคลาภปัง ปังตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์เลย แล้วบอกเลย ส่วนใหญ่โชคลาภจะมาจากคนที่รัก อืม มาจากคนที่สนใจ มีจากคนที่เสน่หาคุณอยู่ หรือแม้แต่ หรือบางทีอะเมตตาเอ็นดูคุณอยู่อะไรแบบเนี้ยจะได้มา แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ดูจะได้จากคนรักหรือคู่ครองนะ ถ้าหากดูเพราะไพ่สองถ้วยเนี่ยขึ้น บางคนพูดตรงๆมีการมั่นหมาย ได้สินสอด อืม มีข่าวมงคล ก็ถือว่าได้โชคได้ลาภเนาะ ได้สินสอดทองมั่น บางคนได้มรดก บางคนได้อะไรแบบว่ามาเป็นเยอะๆ เป็นก้อนๆเลยก็มีนะ ตามแต่บุญตามแต่กรรมนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยสังเกตเนี่ยนะ ถ้าหากเกิดยังเด็กๆอยู่ก็อาจจะผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดู อะให้เงินให้ทองให้นู่นให้นี่อะไรมา แต่ถ้าหากเกิดอยู่ในวัยที่เหมือนกับว่า บางคนอาจจะต้องเตรียมงานแต่ง อืม เท่าที่ดูบางทีบางคนได้ของมั่นได้ของแต่งได้สินสอดทองมั่นนะ เออใช่ มีข่าวดีเกิดขึ้น หรือบางคนได้สิ่งดีๆ ได้เงินได้ทองได้ของขวัญจากคนที่รัก โชคลาภมากับความรัก มาด้วยกันมากับคนรักนะ โอเค ผ่านเรียบร้อย แต่โชคลาภนี่ใหม่มาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะ เออ หรือบางคนถ้าหากเกิดยังโสดอยู่ก็อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตนั้นในช่วงเนี้ย โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้า หมายถึงเป็นคนนั่นแหละ เป็นมนุษย์นั่นแหละ พูดตามที่โบราณเขาบอกบาง บางทีแบบจะได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้า ก็คือจะได้คู่ ได้แฟน ได้คนรัก ได้ หรือบางคนได้เพื่อนสนิทที่แบบว่าเป็นคนดีแล้วเหมือนกับอยู่กันได้ยาวๆ อยู่ด้วยกันได้สบายใจแบบเนี้ย เออ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะ อ่ะ โอเค หรือบางคนก็มีคนเข้ามาจีบด้วยนะ ถ้าหากยังโสดอยู่ เออ แนวโน้มมี มีคนเข้ามาจีบ แต่ว่าจะถ้าหากใน ในเรื่อง เรื่องนั้นน่ะ ส่วนใหญ่จะมาช่วงปลายสัปดาห์ ถ้ามีคนเข้ามาจีบหรือมาอะไรอย่างเงี้ย เออ เข้ามาให้ความสนใจ อืม โชคลาภเกี่ยวกับความรักนะ คนเกิดวันอังคาร โอเค เรียบร้อย จบแล้วจ้า สำหรับดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้เลย ไม่ห้ามไม่ห่วงและยินดีอย่างยิ่ง แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ลาก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ